สวัสดีครับวันนี้พบกับแพทนะครับช่องนักล่าขุมทรัพย์วันนี้แพทจะไปประเทศลาวไปทำภารกิจนะครับตามหาของที่หายไป ก็ไม่รู้ว่าภารกิจจะสำเร็จไหมก็รอติดตามรับชม ตอนนี้เราถึงที่ด่านช่องเม็กนะครับ ก็ ตอนนี้เราไปปั๊ม buddy pass เสร็จแล้วนะครับพาสปอร์ตเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งลาวแล้วก็ พาทุกคนไปดูว่าบรรยากาศประเทศลาวเป็นไงนะครับ อันนี้จะขึ้นรถตู้ไปนะครับ ตอนนี้ขนอุปกรณ์ดำน้ำขึ้นรถตู้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าการข้ามฝั่งลาวเป็นยังไง แล้วก็บรรยากาศที่บ้านเขาเป็นยังไงไปเลยครับ มาถึงสปปลาวแล้ว นะก็เดี๋ยว เอาไปปั๊ม buddy pass แล้วก็ เข้ามาสู่ประเทศลาวกัน ครับผมเราก็ข้ามมาถึงแล้วนะแล้วก็คราวนี้เดี๋ยวเราต้องมากรอกข้อมูล นะครับ ก่อนที่จะยื่น buddy pass ผมเคยไปมาเลเซียไม่ได้กรอกนะแต่ว่าอันนี้ต้องกรอกไม่แน่ใจว่าต้องกรอกเรื่องอะไร แต่พาทุกคนไปดูรายละเอียด นะครับให้ตมตรวจ โอเค มาถึงนะครับ ต้องมากินเบียร์เขยลาว
เออ
หวานเจี๊ยบ ครับผมตอนนี้ถึงที่ประเทศสปปลาวแล้ว อุ้ยเจอผู้สาวด้วย ถนนบ้านเขาก็ลักษณะอย่างนี้นะเหมือนบ้านเรา จะพามาดูร้านกาแฟระเบิด มาดู ระเบิดยังไงไปดูอย่าเอาหัวไปเคาะเล่นนะ
ดูระเบิดเดินดีๆเหยียบระเบิดแตกนะ
นี่ระเบิด เคาะไม่เป็นไร
นี่เอาอะไร เย็นนะ
น่าจะเป็น
โอเคอะไรวะ
เครื่องบินนะที่ส่วนเครื่องบิน เครื่องบิน เครื่องบินครับ
บอกว่าแล้วเสียซากแค่นี้
อ๋อส่วนเรือซากแล้วก็ยกมาไว้ที่นี่นะ ก็ มีปืนด้วยมีปืนด้วย ลูกใหญ่มาก ปุ้งอ่ะ ใหญ่ๆมีล้อ อะไรครบ นะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน โอ้โหมีหัวระเบิดด้วยมีหัวระเบิดด้วย หัวระเบิดด้วย นี่หมุดระเบิดนะหมุดให้มันระเบิดนะ อ๋อเขาถอดไปแล้วเขาถอดไปแล้ว ระเบิดทั้งนั้นเลย นะครับ กินแล้วรู้สึกปลอดภัยนะครับกินแล้วรู้สึกปลอดภัยนะครับรู้สึกปลอดภัยนะครับรู้สึกปลอดภัย นี่เลย อุ้ย หนักเอาเรื่องเลย นี่นะปืนคกอ่ะปืนคกปืนคอนี่แหละนะ ใครรู้บอกผมด้วยว่านี่มันลูกอะไร ก็ ห้ามขีดเขียนเด็ดขาด ห้ามขีดฟ้าเด็ดขาดก็จะใช้ภาษาลาวแล้ว ห้องน้ำ อุ้ยลมระเบิดบาเตเลยนะ ถ้าเอาเครื่องมาสแกนจอนี้บอกเลย คุณตาเลือกนะ ดูดิ เอาเครื่องมาสแกนนะบอกเลย เป็นประเทศที่อันตรายนะใช้เครื่องสแกนนะคุณอาจจะไม่ได้กลับไปนะ สวยงามสวยงามเป็นธรรมชาติ มือเขายังเป็นไม้อยู่เลย ส่วนใหญ่เป็นไม้อ่ะ ดูดิ ยังไม่เจอสาวๆนะเจอสาวๆจะถ่ายให้ดู นะโอเคไม่รู้จะหวานเจี๊ยบหรือเปล่านะ อะไร โอ้ยขึ้นมา โครงสร้างมันเหลือแต่เสานะ
ตอนนี้ตอนแรกไปลงไฟฟ้าใช่ป่ะ
น่าสนใจ
ลงไฟปั่นไปเงี้ยนะ
เป็นตะแกรงเหล็กนะทุกคน เดินไปรู้สึกว่าหัวใจวาบวิวไปในตัว มันเป็นอะไรที่ Amazing มากอยากให้ทุกคนมาลองแวะ เขาเรียกว่าร้านกาแฟระเบิด ผู้เชื่อผู้เชื่อต้องตายอีเวน
เดี๋ยวระวังกันด้วยนะ
ดู หัวใจตกอยู่ในตะตุ่มเลย
ตากล้องก็จะล่วงนะ
จะกินได้ไหมมันเอื้อมไม่ถึงถ้าเอื้อมถึงจะกินให้ดู ของแซ่บนะบักซีดาคีนกบรรยากาศดีธรรมชาติยังอยู่
แดดค่ะ
อุณหภูมิยัง ก็ยังไม่ถือว่าร้อนมาก ไม่แสบผิวเท่าไหร่ ต่อให้แดดร้อนนะแต่ก็ยังไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยแสบผิวเท่าไหร่นะน่าจะเกี่ยวกับว่าแถวนี้ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับประเทศลาวเป็นความมีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูงค่อนข้างมากกว่าประเทศไทยเยอะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างล่าง พาทุกคนมาดูพาไปดูร้านกาแฟ ระเบิดระเบิด พาไปดูสาวลาวปากซองคอฟฟี่ หวานเจี๊ยบ
พ่อโสธร ลูกศิษย์มารับกลับบ้านนะหลวงพ่อนะ ตามลูกศิษย์กลับบ้านนะหลวงพ่อ
ประเทศลาวเลยนะมันสะดวกอยู่ประเทศลาวเลยนะมีเบียร์เขยลาว มีกำลังเบียร์เขยลาวด้วยนะวางอยู่ เราจะมาอัญเชิญมานิมนต์หลวงพ่อโสธรกลับประเทศไทยเรานะครับก็หลวงพ่อโสธรตกอยู่ที่นี่ก็เดี๋ยว ก็คงจะต้อง ไปดำน้ำตามนิมนต์ท่านกลับบ้านโอ้ลักษณะของพื้นที่นะมันเป็นกิ่งไม้เล็กๆนะครับ กิ่งเล็กๆต้นไม้ ทางเข้ามาประมาณ30 กิโลนะประมาณนี้เลย โอ้ผีเสื้อเยอะมากทุกคน
โอ้
สวยนะครับสวยนะครับ
แล้วน้ำตกตาดคู่
ถึงแล้วนะครับ
ปากซองสป.ลาว วันที่ 5 เดือนกรกฎาคม 66 ประมาณเที่ยง
นี่ครับนี่คือตากล้องของเรานะทีมงานเราวันนี้ ไงสวยไหม
โอ้สวยมาก
ไปนำ
ครับวันนี้เราก็มาถึงน้ำตกตาดคู่นะครับ ที่สปป.ลาวนะครับปากซีใช่ไหมปากซอง ครับก็อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศน้ำตกที่นี่นะ สวยงามมากครับผม ไปชมกันครับ นะ บรรยากาศสุดยอดเลย
อุ้ยน้ำเย็นที่ไหน ครับผมก็ตอนนี้เราถึงที่น้ำตกตาดคู่แล้วนะ ดู บรรยากาศด้านหลัง สวยงามมาก แล้วน้ำเย็นด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่า โอ้โหไม่คิดไม่ฝันว่าน้ำจะเย็นขนาดนี้สุดอะสุดอะบอกเลย สุดจริงๆเขาบอกว่า อะไรวะไม่รู้อ่านว่าอะไรวะแจ้งอะไรวะ แจ้ง งมอะไรวะอ่านไม่ออก ละ อะไรวะเห็ดน้ำ เล็กๆน้ำลึกๆน้ำลึก8 ถึง 9 เมตร อะไรไม่รู้ และ อะไรวะ ระวังอันตรายลองประมาณนั้นนะอันตรายและ ไม่รู้อ่านไม่ออกประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันพื้นที่ที่มันหล่นนะ พื้นที่ที่มันหล่นว่ามัน หล่นตรงไหน นี่ก็เป็นน้ำตกตาดคู่ สวยมาก นี่นะ ก็เป็นผู้สาวฝั่งลาว อันนี้ก็พี่เขาก็จะมาอัญเชิญนะครับหลวงพ่อโสธรตกน้ำ
เจ้าป่าเจ้าเขาทรงอนุญาตให้ช้างเชิญ ของ ช้างร่วงเกินนั้นที่นี้ด้วยเถิด ร่วงเกินสิ่งใดไปช้างขออภัยนั้นที่นี้ด้วยครับ ช้างขออนุญาต งม หลวงพ่อโสธรกลับบ้านนะครับ ดูหลวงพ่อกลับบ้านนะกลับไป ไข่1,000 ฟองนะหลวงพ่อโสธร บอกให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาและเราลงได้ ทำเทสนะ ไถขึ้นตรงนี้เลยเนี่ย นี่เลยเนี่ยหลวงพ่อปล่อยปันมาแล้วเนี่ย หลวงพ่อปล่อยไผ่ขึ้นมาแล้ว จริงๆ เฮ้ยเนี่ย
อันนี้เราอยู่ที่สปป.ลาวแล้วเนี่ย อันนี้มาตามหาพระหลวงพ่อโสธรนะครับตกไป เมื่อกี้มีฟองอากาศนะครับขึ้นมาจากบริเวณที่ตกเลย
ใช่เป๊ะเลยเนี่ยไฟขึ้นมาเป๊ะเลยเนี่ย
นี่เป๊ะเลย
ไอ้เชื่อก็ต้องเชื่อถ้างับถ้าเจอตรงนี้เราโหศักดิ์สิทธิ์จริง
สุดยอด ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะประเทศสปป.ลาว หาดตาดคู่นะ นี่ทุกคน นี่คือสาวลาวนะผู้สาวฝั่งลาวขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อ เลยเราจะไปดำหา นะ ผีเสื้อเยอะมากเลยนะ เฮ้ยสวัสดีไปรุ่น ว้าวมีแก้มแดง ดู ผีเสื้อฮะ เยอะมากเห็นไหม
ตอนนี้ นักประดาน้ำกำลังทำพิธีใส่ชุดแล้วก็ ทำพิธีเตรียมตัวเอาถังออกซิเจนใส่ข้างหลังไป ผมก็มาให้กำลังใจอยู่แค่ ตรงศาลาริมน้ำนี่แล้วกันนะมากับเสี่ยอีท ให้กำลังใจว่าจะเอาหลวงพ่อโสธรกลับบ้านนะปี09นะ หลวงพ่อโสธรนี่ละอาราธนามาที่นี่ประมาณ15 วันแล้วมากับพี่วิทย์เนี่ยพี่วิทย์ก็นำทางมานี่ สู้ตายพี่วิทย์โอ้พี่วิทย์นี่สุดยอดจริงๆเลยแล้ววันหลังมาเรียกใช้ใหม่ ตอนนี้กำลังจะ ทำพิธีใส่ชุดแล้วก็เอาถังออกซิเจนลงไป มุดไปประมาณสัก7 เมตรอ่ะ ณตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายโมงแล้ววันนี้วันที่5เดือนเนี่ยกรกฎาคม2566ประมาณเที่ยงครึ่งแล้วกัน นี่กำลังใส่ชุดแล้วมีแว่นด้วย นะ ผมก็
บอกเลยครับเย็นเจี๊ยบ
จะลงมาตรงนี้เนี่ยจะลงมาตรงนี้เลยเนี่ยตรงเนี้ยสายชนตีลังกาเหมือนลิงไปตรงเนี้ย นี่ก็ นักประดาน้ำกำลังจะทำพิธีลงแล้ว
แล้วหลวงพ่อ
ลงไปแล้วนะ
ขึ้นแล้วเหรอครับ เป็นไงครับหนาวไหมหนาวไหม
เย็นจัด ดูจากมันดูจากปาก น้ำเย็นมาก น้ำที่น้ำตกตาดคู่สปป.ลาว น้ำเย็นชิบหาย แต่น้ำ ใสมาก ผมดำน้ำวันนี้ผมไปดำน้ำหา พระหลวงพ่อโสธรเลี่ยมทอง นะครับ บรรยากาศของพื้นที่ที่ตรงเนี้ย ต้นไม้แบบว่ามันเยอะมากครับ มัน สลับฟันปงฟันปลากันไปหมดเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเอาคลิปใต้น้ำให้ดู แต่ว่า ตอนที่ผมลงไปดำนะ แต่ว่า ฝุ่นมันเยอะ นะครับ ฝุ่นมันเยอะเราก็เลยแล้วอากาศมันจะหมดแล้ว อากาศเหลือแค่50 บาทมัน ถึงระยะที่ อันตรายแล้วผมต้องขึ้นมาเพื่อจะเปลี่ยนถังดำน้ำตอนนี้เราถังดำน้ำมา3 ใบ นะครับก็ เราจะต้องลงอีกทีนึง นะครับ
โอ้
โอเค เดี๋ยวรอดูกัน หนาวโว้ย เอา ใครปิดระบบสั่นให้ผมเนี่ย ปิดระบบสั่นให้ผมหน่อย เย็น มาก มากที่สุด หนาวจริงๆ โน่นผ้าหลุด
ผ้าหลุดแล้วครับผ้าหลุดไหมครับ
ไอ้หลุด จะถ่าย
ไงครับวันนี้มีความหวังไหมครับ
มีครับความหลังยังมี
ครับแต่ตอนนี้ผ้าหลุดก่อนใช่ไหม
ตอนนี้ผ้าหลุดอยู่ ความหลัง มีอยู่แล้วเราต้องมี แน่นอน เชื่อใจในทีม
ยังไงครับคุณเพชร
หนาวมากครับ ตอนนี้ผมเจอภารกิจแล้วนะผมที่นี่ที่เราไปแกล้งครับไปดูครับ หนาว
จะหนาวไหม
แค่หนาวก็ดีเหมือนกัน
จะหนาวเพิ่มนะ นี่ของใครไม่รู้สองกระป๋องเนี่ย
ยังไงมันก็ต้อง
ใช้เสียมั้งเนี่ย
เลยต้องมาเทียบกันหน่อยละ
วางไหม
กินข้าวก่อนไหม กินข้าวก่อนเลย
ได้ครับ เติมพลังก่อน อ้าวเฮ้ย อุ้ยเอ้า เร็ว สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด
เจอแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ย เป็นไงล่ะบอกแล้ว เมื่อกี้มีปัดฝุ่นด้วยนะปัดฝุ่นปั๊บเจอปุ๊บเลยโอ้สุดยอด
ดีใจด้วยค่ะดีใจด้วย
นะครับเจอแล้วครับ
ตอนแรกจะแกล้งนานเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้ว
ไปเจอตรงไหนพูดเลย ตรงนี้ บอกแล้ว
ข้างล่างเป็นกิ่งไม้ไหมพี่
ขอบคุณนะครับที่หาทองผมเจอนะครับ สวมเลยนะ
มันไม่ใช่แบบกิ่งไม้ครับ
กิ่งไม้แล้ว
กิ่งไม้
มีเล่นแล้วเต้นเมื่อกี้ไหนล่ะเอาไปลงไปดิ
โดดลงไป
เดี๋ยวทำพิธีมอบก่อนทำพิธีมอบก่อน
เดี๋ยวมีมากกว่าแล้ว ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
EP นี้ ภารกิจเราที่สปป.ลาวเสร็จแล้ว EP หน้าไปไหนกำลังจะชมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยไปแล้วหนาวเลย